สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทักทายพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เกษตรกรของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยมื้อนี้มาลงปุ๋ยขี้ไก่แกบให้ทางคุณพ่อเพิ่นพี่ละครับทางอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น สี่ร้อยกระสอบนะครับสี่ร้อยกระสอบโอ้พี่ละครับ สำหรับเตรียมปลูกมัน เอ่อ อันฝนมาเดี๋ยวสิบ่บ่ทันการคนนี้ช่วงเดือน อ่ากุมภาพันธ์ก็ สินค้าขี้ไก่แกบก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย ส่งบ่ทันครับส่งบ่ทัน เพิ่นอยากได้พร้อมกันหลายขี้ไก่ก็ขี้ออกบ่ทัน เออ เอ่อคนงานไปส่งก็บ่ไหวกัน เอ่อ ส่งซุมื้อซุมื้อ อ่ะ ขี้ไก่แกบพี่น้องทาง ขอนแก่นให้โชคให้หมาน ใส่มันแล้วก็พุ่นละไร่ละเก้าตันสิบตัน ขี้งามงามโอ้ยพี่น้องขี้ไก่ ฟูกหลายฟูกหลายมื้อนี้พุ่นมีมีฮอดแกบ ชุดนี้งามแฮง เหลืออยู่ร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยก็อยู่ประมาณ พันกว่ากระสอบแบบนี้ เออ กระสอบละสามสิบห้าบาท ขายบ่แพงดอกครับ ราคาขี้ไก่ช่วงนี้ขนาดขายยกพ่วงตอนนี้ก็ตกประมาณยี่สิบ แปดยี่สิบเก้า สามสิบก็มี เออ ขี้ไก่แกบ นี่ล่ะพี่น้องมันมาใส่มันบ่เคยใส่จักเทื่อ ขี้ไก่แกบ รับรองเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไก่แกบรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย สำนักงานใหญ่มหาสารคาม อ่าบริการส่งฮอดไร่ฮอดสวนเก็บเงินปลายทาง อ่า สินค้าคุณภาพแน่นอนการันตี นะครับ อยากซื้ออยากใช้ก็โทรมาที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า นะขี้ไก่สำหรับปลูกมันสำปะหลังเนาะ เดี๋ยวนี้ พ่อค้าแม่ค้าก็หลายหลากหลายครับเพราะว่าสิเป็น ทางฟาร์มทางร้านก็โอ้หลายแฮงครับพี่น้องซื้อก็ ช่วงสินค้าขาดแคลนก็ ฝากพี่ฝากน้องฝาก เกษตรกรทุกท่านนะครับลุงป้าน้าอา ผู้สนใจขี้ไก่แกบ ไปสั่งซื้อก็ เบิ่งดีๆอย่าอย่าว่าสิเอาของถูกเป็นที่ตั้งนะครับ บางเทื่อของถูกนั่นถูกหลอกถูกโกง ไปก็บ่แม่นน้อย นะครับเสียดายเงินครับพันสองพันช่วงนี้ก็หายาก อันโอนเงินมัดจำก็อย่าไปโอน นะครับซุมื้อนี้ส่วนมากผู้เพิ่นส่งอีหลี เพิ่นเก็บเงินปลายทางกันซะส่วนใหญ่ นะครับ อ่าสินค้ายกพ่วงช่วงนี้ขาดตลาด ขี้ไก่บ่ค่อยมี อ่าช่วงเดือนกุมภามีนาเมษาจั่งใดก็วางแผนกันดีๆครับ อ่าทางรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยบางเทื่อก็ส่งช้าล่าช้าส่งบ่ทัน หลากหลายปัจจัยหนึ่ง ไก่ก็จับบ่ทันเลื่อนจับนะครับ คนงานก็กรอกบ่ทันกรอกซุมื้อก็บ่ไหวนะครับบ่แม่นเครื่องจักรเนาะคนงานเอ่อบางเทื่อก็รอช้าก็ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆได้ทุกคนได้ทุกคนนะครับอ่าอาจสิช้าเนี่ยช่วงหน้าแล้งนี่ละอ่าอยากซื้ออยากใช้ก็โทรมาคือเก่าพี่น้องอ่าปรึกษากันได้ปรึกษากันได้อ่าเดี๋ยวมื้อนี้พามาชมมาเบิ่งนี่ละสี่ร้อยกระสอบนะครับ ครั้งแรกนะครับที่ใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกบนะครับ แปลงนี้นะครับอำเภอกระนวนนะครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้นำนะครับ กดแชร์กดไลค์ให้นำนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ